สวัสดีครับผมวันนี้ช่วงใหม่ของรายการ We Are No Name นะครับ ช่วงใหม่ของรายการ We Are No Name นะครับ วันนี้พวกเราจะมาทำกุ้งผัดไข่เค็มนะครับ เป็นรายการใหม่ช่วงคอควายเข้าครัวนะครับ อ่ะก่อนอื่นเรามาเริ่มแกะกุ้งกันเลยครับ อ่ะผมว่าผมตัดก่อนเดี๋ยวผมทำให้ดูครับผม
อ่ะ
อ่านี่ครับอ่ะเราก็ได้กุ้งครับกุ้งมาแล้วผัก ใช้เป็นผักเขาเรียกว่าต้นหอมนะครับ ไข่ใช้เป็นไข่เค็มครับไข่เค็มสองลูก
สูงกว่านี้
นะครับ นี่นี่
ให้เห็นกล้องกล้องอยู่ฝั่งนี้
นะครับ ต่อไปตำกระเทียมก่อนนะครับ กระเทียม
ยังก็อัดด้วยกันเลย
นะครับ นะครับอ่ะให้คุณโน่ตำกระเทียมครับ
ใช้เหรอ
เทียมเดียวนี้ตรงนี้
เผ็ดด้วย
เออใช้ได้ นะครับอ่ะที่เราทำมานั้นเดี๋ยวผมจะได้
ตามนะ
ปอกไข่ครับทำเลย
ไก่ย่าง ครับเลย
นี่ครับอ่ะเดี๋ยวผม
เสร็จแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวผมเอาช้อน
เอาไหม เออช้อนเหรอ ไหน
แกะอืมเดี๋ยวนี้ไว้
นี่วะ
เออ ใส่ไข่เค็มใส่ เดี๋ยวผมนั่งแก๊สอ่ะ อ่ะมาเริ่มผัดครับผัด นะครับผัดไว้เลยครับ อ่ะนี่ครับน้ำปลา ใส่น้ำปลาไม่มีครับใส่นี่ ผมไม่รู้ว่าสูตรใครทำยังไงแต่สูตรผมทำเนี่ย นี่อันนี้ใส่ไปแล้วครับนี่ รสดีครับรสดี ชูรสครับ น้ำตาล มีมดด้วย นะครับ อ่ะรอให้มันสุกครับ หนึ่งสอง
ไอ้
อ่ะครับ
ไปไหนเนี่ย
พอกุ้งเริ่มสุกแล้วก็ใส่
ไปส่งลูกค้า
ไข่เค็มครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวไปส่งลูกค้า เดลิเวอรี่ ไอ้น้องหมูจะมาอะไร ไข่แก้วไข่ อะไร อ๋อ เอาด้านหมู ลูกค้ารอกันนะเดี๋ยวมาชาร์จกินก่อน
หนูเอาแต่ถั่วงอก
เส้นอะไร
ผมเอาเส้นหมี่นะ
หนูเอาเส้นเล็กหนูเอาแต่ถั่วงอกนะ
ครับ
ต่อไปครับใส่ต้นหอมพอสมควรครับ
นี่นะ
ต้องให้โชว์ครับโชว์
กูซูมแล้ว ซูมเข้าไปแล้ว ห้าสิบหกเอง
แล้วตักใส่จานครับ
มึงพูดดังๆเลย
ต่อไปตักใส่จานนะครับ
พูดเป็นเล่นนะ ไปนั่งในห้องเลยด้วย แบตมันจะหมดแล้ว
นะครับ ตอบตอบตอบ อ่านี่ครับนี่คือสตูดิโอ วี อาร์ โนเนของเรานะครับอ่ะ นี่ครับโฉมหน้าของกุ้งผัดไข่เค็มนะครับอ่ะดูกันชัดเลยครับนี่
ขึ้นอยู่ตรงก็กล้องอยู่ตรงนี้
นี่ครับ อ่ะ ต่อไป ต่อไปครับ อ่ะเราจะมาเริ่มกินกันนะครับอ่ะ ไปกันเลยครับไป ครับ นี่ครับ
ครับก็คือเป็นโฉมหน้าของกุ้งเรามาชิมกันนะ
เหงื่อนี่ไหลออกแล้วครับ
ก็ มันแบบ มันมันอะอะไรปะมันกุ้งมันมันแล้วก็ มันมีไข่เค็มด้วยฮะ ก็คืออร่อยครับ
อ่าผ่านครับ
นิดนึงก็ เริ่ม
อ่าครับ ต่อไปของผมบ้างครับ กินตรงตรงนี้อ่ะ นี่ครับกินทั้งหัวทั้งตัวนะครับ อืมอร่อยครับ ครับก็สำหรับคลิปกุ้งผัดไข่เค็มนะครับ สามารถไปทำได้ครับใต้คลิปครับใต้คลิปเดี๋ยวผมจะเอาวิธีไว้ให้ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้พวกผมก็ We No Name ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ นี่ต่อนี่ต่อ
บันทึกไง